วันนี้ผมบอกเลยว่าเป็นการแกล้งที่แบบ professional มากเลยนะทุกคน
เฮ้ยเนียนมากทุกคนดูไม่ออกทับทิมดูไม่ออก
พี่จะได้อุ้มหลานเลยพี่พี่จะได้อุ้มหลานเลยพี่
เฮ้ย
กด subscribe กด subscribe กด subscribe
กด subscribe กด subscribe กด subscribe
อยากห้าล้าน sub แล้ว สวัสดีครับผมเอกภานุนะครับวันนี้ครับโอ้โหอยากจะบอกว่าผมยอมมาเช้าทุกคนตอนนี้ประมาณเจ็ดโมงเช้าฮะผมมาก่อนเพราะวันนี้ผมมีแผนชั่วที่จะแกล้งทับทิมและแกล้งทีมงานเดอะสกาฮะ เป็นคนบอกให้พี่เอกแกล้งเยอะๆไงจัดไปฮะวันนี้ผมบอกเลยว่าเป็นการแกล้งที่แบบ professional มากเลยนะทุกคนเพราะวันนี้ครับผมจะแต่งตัวเป็นคนแก่หลอกคนในสตูและหลอกทับทิมครับผมนะ บอกเลยว่ายอดคือนี่ครับผมได้เรียกพี่ดาพี่ก๊อฟมาแต่งหน้าผมเองนั่นเองครับผมมาครับพี่ดากับพี่ก๊อฟเนี่ยเขาคือช่างแต่งหน้าที่สามารถแต่งคนให้เป็นผีได้นะฮะคือนอกจากแต่งผีแต่งหน้ามีแต่งสวยไหมฮะ
แต่งสวยด้วยครับแต่
อ๋อแต่งทุกอย่างครับผมเห็นผลงานพี่แล้วแบบดูเจ๋งมากผมเลยเรียกพี่ดามาแต่งคนแก่เพราะผมว่าจะหลอกทับทิมครับผม
ทุกอย่าง
พี่ดาผมพร้อมแล้วพี่มา นี่ผมพร้อมแล้ว ปกติก็แต่งหน้าคือทารองพื้นลิปสติกแต่อันนี้รอบนี้มันจะมีอะไรพิเศษนะพี่ดา
รายละเอียดก็จะเป็นพวกงานผิวครับก็จะให้ดูย่นดูแก่ดูเหี่ยวจริงๆแล้วก็ผมให้เหลือน้อยลงให้มันดูแบบเป็นผมงอกผมหัวล้านหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ตื่นเต้นว่ะทุกคนตื่นเต้นว่ะรอบนี้เป็นงานแต่งหน้าที่ไม่ธรรมดาปกติเราก็จะแบบถ้าผมแต่งผีกันเองนะที่สตูก็คือแบบเอาสีโปสเตอร์อะพูดตรงคือทุกวันนี้ที่หน้าเป็นสิวเป็นรู้ไหมเพราะอะไรพี่ด้ามันเอาสีไอ้ไม่รู้แบบทาระบายน้ำมาแปะหน้ากันอย่างเงี้ยตื่นเต้นว่ะโอ๊กโอ๊กโอ๊กเดี๋ยวเดี๋ยวไปติด GoPro ทั่วสตูเลยนะแล้วก็ท่องนี้ไว้ save ไว้โอเคป่ะเดี๋ยวค่อยติดถ่ายก่อนถ่าย
ได้ โอเคครับ
ชุดนี้เลยใช่ไหม
เอ้ยมันต้องเปลี่ยนชุดก่อนอ่ะผมได้เตรียมชุดคนแก่ไว้แล้วแป๊บหนึ่ง
อืม
โอ้โหหุ่น
เริ่มผอมยังเริ่มผอมยังโอ๊ก
เริ่มผอมแล้วพี่
น้ำหนักผมลงมาประมาณสิบกว่าโลนะทุกคนตอนนี้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับผมว่าไม่เกินปลายปีผมจะกลับมาเป็นชานยอนนะเป็นชานยอนนะผมนะ เป็นไงฮะชุดทุกคนพอได้ไหมพี่ดูเหมือนคนแก่ไหมพอพอแต่งแล้วพอได้ไหมหรือเดี๋ยวให้กล้ามันอาจจะต้องปิดนิดนึงมัน
เพราะมันเดี๋ยวเดี๋ยวเหี่ยวเหอะคอเหี่ยวหมดเลย
เออใช่เนาะปิดคอไว้ดีกว่า
เป็นการแต่งหน้าที่โคตรเท่เลยทุกคน <laughs> ตอนนี้เริ่มย่นแล้วนะเห็นไหมเริ่มย่นแล้วพี่เขาบอกว่าใช้เวลาแต่งทั้งหมดประมาณสองชั่วโมงใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ดีนะที่ผมมาเช้านี้เจ็ดโมงนะทุกคนเข้างานที่ก็จะเข้ากันมาสิบโมงสิบเอ็ดโมงอะทันอยู่ทันอยู่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโทษโทษพี่พอดีผมไม่ไหวจริงๆ พี่ก็ชอบ ที่สุดก็แต่งเป็นคนแก่เรียบร้อยแล้วครับทุกคนดูดิโคตรเหมือนทุกคนคือพี่แก่ได้ทุกหน้าฮะมีแต่งให้ผอมได้ไหมพี่
ลดน้ำหนักออกกำลังกาย
พูดง่ายๆครับใครครับที่สนใจในการแต่งหน้าเป็นคนแก่แต่งหน้าผีวันฮาโลวีนหรือจะทำคลิปแกล้งอะไรกันติดต่อพี่ได้พี่ก๊อฟได้ครับเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้กับ Facebook ให้ติดต่อไว้นะครับผมนะนี่ตรงนี้นะครับอ่าวันนี้ต้องขอบคุณพี่ได้พี่ก๊อฟมากครับที่ผมทำให้ผมมาแกล้งคนในสตูได้วันนี้ยังไงผมก็ไม่รอช้าพี่มันถึงเวลาแล้ว ถึงเวลาที่ผมจะไปแกล้งทุกคนแล้วครับทุกคน ไปดูกัน พร้อมหรือยัง
พร้อมนะครับ
ก็เราลงไปทดสอบคนด้านล่างก่อนเนาะ เอามือไว้อย่างเงี้ย
โอ้ยย่อๆพี่
ต้องไม่พูดเนาะ
ไม่พูดพี่หน้าบึ้งบึ้ง
อันนี้เดินชิวก่อนร้อน
หลุดคำหลุดคำ โอ้ยลุงใส่กางเกงในไหมลุงไม่ใส่เหรอ
ไปแกล้งครับทีม
อ๋อเอ้ยดูดูแก่เหมือนอายุเยอะนี่หน้าตาเป็นอย่างนี้เหรอ
ประมาณนั้นพี่คิดว่าพี่พิมจับได้ไหมพี่
ไหนลองทำเสียงแก่ๆก่อนลอง
ผมคงเป็นใบ้ให้เขาแบบพูดไม่ได้ให้เขาเสียงผมเอกลักษณ์เกินไง
ลองลองเนี่ยลอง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 พูดภาษาเอกแก่ๆนะ
สวัสดีบี้เดอะสกา ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เหมือนไหม
เฮ้ยเหมือนมาก
สามชั่วโมงในการแต่ง
เหรอเฮ้ยเนียนมากทุกคนเฮ้ยดูไม่ออกทับทิมดูไม่ออก
ปู่อยากมีหลาน
อ๋ออยากมีหลานแล้วอุ้ยปูเรื่องให้ตัวเองปะเนี่ย
จะได้แต่งสักทีไงแผนผมเองพี่พี่จะได้อุ้มหลานแล้วพี่
เฮ้ยนี่พี่จะได้อุ้มหลานทำเป็นเหรอทำเป็นเหรอ ทำหลานเป็นเหรอ เฮ้ยอยากเฮ้ยอยากดูทำเป็นใช่ไหม
ทำเป็น
โอเค
ไม่ถึงทำอะไร
ทำหลานอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเนียนโอ้ดูดิเฮ้ยโคตรเนียนเลยทุกคนอุ้ยเฮ้ยมันเนียนจริงมันเนียนมากเออเอาเอาลุกลุกลุกปูปูปูมีชื่อไหม
หนูต้องชื่ออะไรดีวะพี่
มหามุนีไหม
อุ้ยไม่ได้ชื่อนั้น
อยากแบบมีพลังมีเวทอะไรอย่างเงี้ยไหมต้องนำหน้าคำว่าเนน
เนนคำ
เนนอะไรก็ได้แล้วแต่เราเลย
ชื่อสมัยก่อนอะ
สมขึ้นด้วยว่าสมสมชายสมปองสมอะไรว่าไปอันนี้
สมเกียรติ
ลุงลุงเกียรติลุงเกียรติลุงลุงสมเกียรติ
ปู่สมเกียรติ
ชื่อเล่นชื่อโต้ง
ชื่อโต้งชื่อโต้ง
ลุงโต้งโต้งโต้งปูตาปูตา ปู่นี่ดื้อเนาะเห็นสาวๆไม่ได้อุ้ยปู่
ผมมีคนเดียวในใจครับอันนี้ตัวทดลอง พี่บี้ก็คือพี่บี้แต่อย่างน้อยพี่บี้ก็บอกว่าเนียนหลอกทับทิมได้แน่นอนพี่บี้บอกให้ชื่อว่าสมเกียรติชื่อเล่นชื่อโต้งทับทิม โอ๊กไปเซ็ตกล้องหลังคาขึ้นไป
จัดไปพี่ อ๋อ ปู่มาหาใครครับ
เดี๋ยว
อ่าพี่ทิม
เดี๋ยว
สวัสดีค่ะ มามาหาใครอะคะ
ให้เขานั่งก่อนไหมพี่ เดี๋ยว
อืมใจเย็นครับใจเย็น ปู่ปู่มาหาใครครับ
อะไรนะ
เขียนอ๋อเขียนเหรอเขียนอ๋อเขียนอ๋อ
เอาน้ำมาให้
อ่ะเขียนอะไรใหญ่ๆนะ เดี๋ยวเดี๋ยว
อยู่ไหมคะ มา
พี่เอก
มาหาเอก
พี่เอกพี่เอกเหรอ
เมื่อกี้พี่เอกยังไม่ได้มาเลยนะคะ
น้ำ
โอ้เก็บให้ผมเก็บให้
มีหลอดไหมอีกเอาหลอดมา ปู่เป็นญาติเอกเหรอคะ เป็นญาติเอก
โทรไม่ติดอ่ะพี่
ใครอะ พ่อพี่เอกเหรอ
ญาติ
โทรไม่ติดโทรไม่ติด
พี่ทีมโทรไม่ติดอันนี้อันนี้เอ่ออะไรเขาเรียกว่าอะไรเป็นญาติหรืออะไรอะไรของพี่เอกเหรอครับ
ปู่ร้อนไหมคะ
อ๋อ
อะไรเหรอ
เขาบอกว่าเป็นเป็นปู่เอก
ตามเอกอีกตามตามอีก
โทรไม่ติดพี่
ตามอีก ทักแชทไปก็ได้ทักทักไปเยอะๆเลย
อยากกำลังอยู่
อ่าอะไรนะครับ อะไรอะอะไรนะครับ เอกอะไรเอกเอกอะไรเนี่ยแหละ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผมกำลังตามให้อยู่
แกไม่อ่านอะเนี่ยพิมพ์ไปแกก็ไม่อ่านโทรไปก็ไม่ติด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราให้
เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทะเลาะ
ทะเลาะ
ทะเลาะเอก
ทะเลาะกับเอกเหรอคะ
ทะเลาะกับพี่เอก ยังไงดีทะเลาะกับพี่เอกแล้วเราต้องยังไงดี
ไม่แล้วประเด็นคือโทรโทรไปก็ไม่ติดทักไปก็ไม่ตอบ
โทรไปก็ไม่ติด
ปู่อยู่บ้านเดียวกับเอกปะคะ
ครับ โอ้
โอ้
อยู่อยู่อะไรเดี๋ยวยักหน้า
อ๋อ
ชอบอยู่ตอนมีปัญหาพี่เอก
ไม่
เอ้ยชอบไม่อยู่
ไม่รับบ้านไม่
ไม่กลับบ้าน
พี่เอกไม่กลับบ้านไม่กลับพี่เอกไม่กลับบ้านเหรอ
รับ ไม่กลับเหรอ
ไม่สองเถื่อนไม่สองเดือน
สองเดือนเหรอคะ
สองเดือนสองเดือนสองเดือนใช่ไหมครับ
สองเดือนเหรอคะปู่
ไม่กลับบ้านสองเดือน
โอ้
เขาไปอยู่ไหน
พี่เอกอยู่ไหนสองเดือน
ทุกวันนี้แกไปนอนไหน
หนูหนูเพิ่งไปส่งเอกที่หน้าคอนโดไปเลย โอ้
เอาเอา
โอ้ใจเย็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรา
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ใจเย็น
อยากมีหลาน
หลาน
หลานอยากมีหลาน
อยากมีหลาน
อยากมีหลาน
เดี๋ยวปู่
ทะเลาะทะเลาะเพราะอยากมีหลาน
ปู่ทะเลาะกับพี่เอกเพราะอยากมีหลาน
เหรอคะพูดทะเลาะ
ทะเลาะกับพี่เอกเพราะอยากมีหลานเหรอคะ ใช่ไหมคะ
โอ้ยปู่ไหวไหมปู่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ผมว่าต้องตามพี่เอกให้ได้แล้วเนี่ย
เอออิ่มอิ่มทักไปอีกที
มัน
ปูใจเย็นก่อนปู
ใจเย็นนะคะ
พี่เอกก็เนาะ โอ้ยปู โอ้ย
พี่จะได้อุ้มหลานแล้วพี่
คงเครียดจริงอ่ะ
ไม่ได้ช่วยด้วย
ปูปูต้องปีนด้วย โอ้ย โอ้ยปูปูเป็นไรครับเนี่ย อ๋อแกอยากให้พี่จิมปอกไหมปอกมั้ง
เดี๋ยว
ปูเออปูครับ
เดี๋ยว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 
ปูปูโทรหาพี่เอกก่อนเลยโทรหาพี่เอกเลย
โทรโทรโทรเลยอีก
โทรไปแล้วไม่ติดพี่
ลองโทรอีกโทรอีกโทรอีกโทร
อะไร แกแกจะเขียนหรือเปล่าน้ำน้ำน้ำ
ไหวไหม
อยากให้เอกแต่งงาน
เขาทะเลาะกันเรื่องนี้เหรอพี่น่าจะใช่แหละไม่กลับบ้านอยากให้พี่เอกแต่งงานอะไรอย่างเงี้ย เอ่อปูครับ เดี๋ยวผมตามพี่เอก
หรือว่าเขาแต่งงานกับใครครับผม
อ๋อนี่เขาชี้มาหาพี่ทิมนี่ผมว่าเขาคือพี่ทิมแหละคนที่แต่งงานกับพี่เอก นี่ไงเขียนอยู่เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมผมเรียกเรียกเรียกพี่เอกมาคุยดีก่อนดีกว่าพี่
เดี๋ยวปู
ปู่ปู่ใจเย็นครับ
เขาปอกแกแล้วแหละผมว่า
อยากมีหลานมาก
แต่งงาน
ปู่ใจเย็นครับปู่
เดี๋ยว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 ปู่
ปู่คงเสียใจมาก
ไม่ไหวแล้วตอนนี้แต่งงานขนาดนั้นเลย
คนแก่อย่างนี้แหละตาเขาจะคิดมาก
ยังไงดีอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะปู่
แป๊บนึงนะคะปู่เดี๋ยวเดี๋ยวปู่นั่ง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 ดีๆก่อนนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวมานะคะ
นั่งพัก
นั่งพักดีๆแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวหนูไปตามพี่เอกให้ค่ะเดี๋ยวหนูกลับคุยกัน
คือปู่อยากเขาแต่งงานกับกับพี่ทับทิมเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวแต่งแต่งก็ได้
ปู่เดี๋ยวพี่ทิมแต่ง
เดี๋ยวแต่งก็ได้เดี๋ยวแต่งก็ได้
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยว
พูดเลยเฮ้ยออกเกี่ยว เล่นแสดงดีมาก ทุกคนได้ยินครับทับทิมจะแต่งงานกับผมครับ
เดี๋ยว
อะไร
อ๋อนี่ไงมันลอก
อะไรไอโอ๊คไอโอ๊คเยี่ยมโอ๊คเยี่ยม เฮ้ย อะไร อะไรแล้ว
คุณปู่คุณปู่
อะไรครับทีมงานดิ
อ๋อถึงว่าเอาผ้ามาพันคอ
แต่งงานเมื่อไหร่ดีครับทีม เฮ้ยพูดแล้วเฮ้ยพูดแล้วได้ยินเอาลองนะเอาคลิปนี้ลองให้คนดูเป็นพยานนะครับ
ถือว่าสัญญาแล้ว
สัญญาแล้วได้ยินแล้วทีมจะหนี
แย่มาก
อะไรแย่อะไร
เขาอีฟไปอยู่เขาอีฟไปอยู่
ไม่เห็นไม่เกี่ยว
ไปอยู่ในกล้องอะตรงนิ้วเท้าอย่างเงี้ย
ไม่มีไม่มี
อย่างนี้ก็ได้
ไม่มี
ลองย้อนดู
อีฟอยู่เขาอีฟเท้าอยู่
ไม่มี ชนะครับทุกคน
โอเคครับพี่เยี่ยม แผนสำเร็จ
ไปด้วยอีฟเท้าไว้ด้วย
อะไรอะโอ้โหลงทุนแบบโอ้โห
โอ้
โหอะไรวะโคตรหื่นเลย กอดอยู่นั่นแหละนั่นแหละเมื่อกี้คือตอนดูดน้ำตกใจมากเว้ยคือพี่หยิบหลอดให้อย่างเงี้ยแล้วปู่ก็อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย
แผนนี้ได้ผลด้วย